หก ชีวิตอยู่กับความมืด ถูกตัดน้ำตัดไฟเป็นปี ไม่มีเงินจ่าย ต้องกินข้าวกับเกลือ พระครูวอนช่วยเหลือ
ข้าวปลาก็ไม่ค่อยมีกินค่ะ บางทีก็เขาไปขอใครก็ไม่ค่อยมีใครให้ค่ะ ก็ไปเก็บกระถินกินค่ะ กับพ่อแม่ค่ะ
เอาแล้วเอามากระถิ่นมากินกับอะไรลูก
กินแบบดิบๆค่ะ
ครูลงพื้นที่ตามโครงการเยี่ยมบ้านเด็กนักเรียน พบเห็นภาพสุดสะเทือนใจทั้งครอบครัวมีหกชีวิต พ่อแม่ตกงานแถมป่วยเป็นโรคไทรอยด์กล้ามเนื้ออ่อนแรงไม่มีเงินจ่ายค่าไฟฟ้า ถูกยกหม้อไฟไม่มีไฟฟ้าใช้นานนับปีเด็กๆ อาศัยกินข้าวโครงการอาหารกลางวันแล้วห่อข้าวกลับบ้าน สุดแลนแค้นถึงขั้นเด็ดยอดกฐินข้างทางประทังหิว เก็บผักบุ้งกลางนาต้มกับผงปรุงรสบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกินเป็นอาหาร
ได้มาเยี่ยมบ้านเด็กในช่วงปิดเทอมค่ะ แล้วพบว่าบ้านเด็กเนี่ยมีฐานะค่อนข้างยากจน มาเห็นเด็กกินข้าวปลาโรยพริกป่น แล้วก็ผักต้ม แล้วคุณครูก็เลยถามว่าหนูเก็บ อาหารมาจากไหนก็บอกเก็บมาจากข้างบ้าน ข้างบ้านมีผักบุ้งให้
แจ้งว่า
ก็เลยเก็บมาทำอาหารกัน
เจ้าบ้าน
อ่า แล้วความเป็นอยู่คือในบ้านเนี่ยไม่มีไฟฟ้า ไม่มีไฟฟ้าใช้
น้อง
อยู่กันมาหลายปีแล้วค่ะ ที่ไม่มีไฟฟ้าก็คือกินข้าวบางทีข้าวต้มใส่เกลือ แล้วหรือไม่ก็หุงข้าวสวย แล้วเอาน้ำปลาโรยพริก แล้วก็เก็บผักที่อยู่ข้างๆบ้าน ซึ่งเป็นผักบุ้งมาพาผัดกินค่ะ โดยที่ในช่วงเวลาพักกลางวันเนี่ยหลังจากที่เด็กๆทานอาหารหมดกันทุกคนแล้ว และเด็กๆทานไม่หมดที่เหลืออยู่ในหม้อคุณครูก็จะตักให้เด็กๆกลุ่มนี้ใส่กลับบ้านมาค่ะ แล้วก็ในช่วงที่ยากลำบากจริงๆไม่มีจนแบบ ไม่รู้จะพึ่งใครแล้ว คุณแม่เนี่ยจะเป็นคนโทรหาคุณครู คุณครูคะคุณครูพอจะมีข้าว ให้ให้เด็กๆกินบ้างได้ไหมในช่วงวันหยุดอะค่ะ ครูก็ เราเข้าใจแล้วว่าเออคงลำบากเต็มที่แล้วไม่ไหวแล้ว ครูก็จะเจียดของคุณครูเองค่ะในรายได้ของคุณครูเอง ซื้อข้าวมาให้บ้าง อย่างเมื่อช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมาคุณครูก็เอาไข่มาให้สามแผง เอาปลากระป๋องมาให้ เอาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาให้ บางทีครูก็โพสต์ใน Facebook ของตัวเอง
ช่วยเท่าที่ช่วยได้
ใช่ค่ะ เป็นเตานี้หุง ซึ่งหุงใช้ไม้ฟืนค่ะ ใช้ไม้ฟืนก่อไฟ ซึ่ง เด็กๆจะไปสายหน่อย เพราะว่าต้องรอแจ้งก่อน รอแจ้งก่อนถึงถึงจะมองเห็น ทำกับข้าวได้อะนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอมรรักษ์ ขำเมิน ชื่อเล่นชื่อสาค่ะ เรียนอยู่ชั้นม สอง โรงเรียนบ้านหนองขาวค่ะ ข้าวปลาก็ไม่ค่อยมีกินค่ะ บางทีก็เขาไปขอใครก็ไม่ค่อยมีใครให้ค่ะ ก็ไปเก็บกระถินกินค่ะ กับพ่อแม่ค่ะ
เอาแล้วเอากระถินมากินกับอะไรลูก
กินแบบดิบๆค่ะ
กินดิ
ค่ะ แล้วก็บางทีมีผักบุ้งก็เอาไปกินกับผงมาม่าค่ะ เอาไปต้มกิน ไปต้มกินกับผงมาม่ามันอะไรมันค่ะ แล้วก็พริกก็เอาพริกกับเกลือมาผสมน้ำกินกับข้าวค่ะ
ชีวิตลำบากไหมลูก
ก็ลำบากค่ะ บ้านก็ไฟก็ไม่มีค่ะ โดนตัดไปนานแล้ว
ทำไมถึงโดนตัดไฟอะลูก
ก็เพราะว่าที่บ้านไม่ค่อยมีจ่ายค่ะ
หนูไปโรงเรียนแม่ให้ตังค์กินโรงเรียนไหม
ไม่ค่ะ ก็ช่วยกันประหยัดค่ะ ก็ไม่อยากจะเอาตังค์ไปซื้อกินค่ะ ค่ะ
ไปที่โรงเรียนครูให้ข้าวมากินที่บ้านหรือเปล่า
ให้ค่ะ ก็กับข้าวเหลือเขาก็ห่อมาให้กินค่ะ
อยากบอกอะไรอยากขออะไรไหมลูกหรือให้ขอได้สามอย่าง
ขอทุนการศึกษาเอาไว้ให้พวกหนูเรียนแล้วก็ขอทุนเอาไปให้พ่อแม่ขายของค่ะ แล้วก็ขอไฟด้วยค่ะ
สำหรับท่านใดที่มีเมตตาต้องการช่วยเหลือครอบครัวดังกล่าวนี้
ขอบคุณค่ะ
เชิญร่วมทำบุญได้ที่ชื่อบัญชีนางสาวสิริพร พับพาทองบัญชีแม่ของเด็กๆ และนางสาวพันงามลอดฟ้าคุณครูประจำชั้นของเด็กๆ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์เลขที่บัญชี ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สาม สาม หนึ่ง เก้า เก้า หก สาม ห้า
อย่าลืมกดติดตามคลิป